Mari-P Channel
เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน Add คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ
อ้อนรักเจ้านายเย็นชาตอนที่สามสิบเก้า ตัวประกัน ด้านปฐพี นายครับ นั่นคุณน้ำหรือเปล่าครับ
ผมหันไปมองตามเสียงที่ไอทีเรียกให้ดู ใช่ นั่นน้องผมจริงๆ ผมจะสนใจอะไรก่อนดี ไอคนที่จะมาส่งของ หรือน้องสาวที่กำลังจะทำอะไรก็ไม่รู้ แต่ผมต้องรับความสนใจจากน้องสาว เพราะตอนนี้คนที่ผมสะกดรอยตามกำลังจะคลาดสายตาไป นายครับ มันส่งถุงอะไรให้กันแล้ว นั่นถุงแบบเดิมเลย เป็นถุงตุ๊กตาหมีแบบเดิมหรือเปล่าครับ หมีมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ อย่างโง่หน่อยเลย ใครมันจะซื้อตุ๊กตาหมีบ่อยๆ ผมเดินตามคนที่เข็นผัก ที่เดินอย่างระมัดระวังตัวผิดปกติ แค่ซื้อตุ๊กตาหมีก็ต้องระแวงขนาดนี้เลยเหรอ ผมเดินอ้อมไปดักเจ้าคนเข็นผักก่อนที่มันจะเข้าบ้าน ดูเหมือนมันเจอผมแล้วจะตกใจไม่น้อย อาการมันฟ้องว่ามันมีพิรุธ ผมมองคนตรงหน้าด้วยสายตาเย็นเฉียบ คนเข็นผักมีอาการหวาดกลัว จนออกนอกหน้า แกกลัวอะไรขนาดนั้น ฉันแค่อยากจะดูหมีของแกหน่อย ให้ฉันดูหน่อยได้ไหม ประโยคของผมนั้นทำเอาคนขายผักถึงกับตาโตไปเลย เออมันก็แค่หมีธรรมดาเองนะครับ ไอทีไม่รอช้ากระชากถุงกระดาษที่ใส่ตุ๊กตาหมีแล้วส่งมาให้ผม ผมเลยใช้มือบีบดูข้างในหมีเพื่อสำรวจสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ด้านใน เมื่อไล่จากต้นขาขึ้นมาถึงกลางลำตัวก็สัมผัสได้ถึงของแข็งที่อยู่ด้านใน ชายเข็นผักรู้ตัวว่าสิ่งที่เขาซ่อนอยู่ถูกผมหาเจอแล้ว เลยพยายามที่จะวิ่งหนี แต่ผมเอาตัวเข้ามาขวางเอาไว้ ผมใช้มือดึงคอของหมีทีเดียว หัวที่ถูกเย็บติดกับตัวก็แยกออกจากกัน แล้วใช้มือควานไปในตัวของหมีเพื่อหาสิ่งของที่อยู่ข้างในออกมา ก็พบผลึกสีใสคล้ายเกล็ดน้ำแข็งขนาดเล็ก อยู่จนเต็มถุงเลย กูกวาดล้างมึงก็เสือกเอาเข้ามา มึงใช่กูทำยังไงกับมึงดี ผมมองชายตรงหน้าที่กำลังจ้องมองผมด้วยความหวาดกลัว เออผมผมไม่ได้อยากทำเลยนะครับ ครอบครัวผมเป็นหนี้เพราะความจำเป็นจริงๆ ไม่ทำครอบครัวผมก็เดือดร้อนนะครับ ปล่อยผมไปเถอะครับ ผมเป็นอะไรไปลูกเมียผมต้องแย่แน่ๆชายเข็นผักพูดออกมาด้วยตาแดงๆคล้ายคนที่กำลังจะร้องไห้อย่าเอาความน่าสงสารมาเป็นข้ออ้างให้ทำผิด แกทำเพื่อครอบครัวแล้วคนในชุมชนจะเป็นยังไงก็ช่างงั้นเหรอ ลูกเมียแกรอดแล้วลูกเมียคนอื่นนะ ครอบครัวของคนอื่นนะแกคิดบ้างไหมเลิกซะ แล้วช่วยฉัน ผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆคุณปัตตภีจะให้ผมทำอะไรก็ได้ครับบอกผมมาได้เลย ผมยิ้มให้ชายเข็นผักแน่นอนผมมีเรื่องให้มันทำอยู่แล้ว
ด้านพชิรา คุณพ่อคะอย่ามือหนักแบบนี้สิคะ
เฮ้ยฉันพยายามเบาที่สุดแล้วฉันอยากให้มันออกมาไวๆนะดุชิ
ใช่เขาพยายามจะเบาอย่างที่เขาบอกจริงๆแต่มันยังไม่มากพอแบบนี้ต้องแตกอีกแน่ๆเลย ไม่ได้นะคะคุณจันฉายการแต่งหน้าเค้กคุณต้องใจเย็นๆค่อยๆบีบครีมออกมาทีละนิดกำหนดข้อมือให้มันได้รูปแบบที่ต้องการถ้าใจเย็นไม่ได้ให้เราคิดว่าทำเพื่อใครก็ได้ค่ะลองดูใหม่นะคะการเรียนทำเค้กที่ยาวนานนี่เพื่อคุณฟ้าใสปีนี้เป็นวันเกิดครบรอบที่คุณพ่อของพี่ดินกับคุณฟ้าใสแต่งงานกันครบสามสิบปี รักกันยาวนานมากเลยนะ ฉันก็อยากจะมีความรักที่ยาวนานแบบนี้บ้างจัง เห็นไหมคะรอบนี้สวยแล้ววันนี้ลองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะให้ชินมือนะคะคุณครูที่สอนทำเค้กยิ้มให้เรา <laughs> ในที่สุดก็ได้สักที การที่ให้คนที่ไม่มีเซนส์ทางด้านการทำอาหารแต่ต้องมานั่งทำเค้กที่ไม่ได้ทำง่ายเลย มันคงจะยากมากเลยสำหรับคุณพ่อ แต่พอเห็นความพยายามแล้วนับถือใจจริงๆ จากตอนแรกหงุดหงิดจนแทบจะพังร้านเขาอยู่แล้ววันนี้ใจเย็นขึ้นเยอะเลย ของคุณชิเนี่ยจะเอาไปอวดคนที่บ้านไหมคะ <laughs> เอาค่ะ ฉันไปอวดพี่ดินดีไหมนะฉันมองเค้กที่ตัวเองทำอย่างภาคภูมิใจในฝีมือการตกแต่งหน้าเค้กของตัวเองก็นะโดนขอร้องให้มาเรียนเป็นเพื่อนนะเพราะว่าลูกสาวของตัวเองเป็นพวกเก็บความลับไม่ได้หวยเลยมาตกที่ฉัน หลังจากเราเลิกเรียนเราก็ตรงกลับมาที่รถกันทันทีเพราะคุณพ่อของพี่ดินอยากกลับบ้านให้ทันทานข้าวเย็นเหมือนทุกวันเราเดินกันไปคุยกันไปจนถึงรถทัศนคติความคิดของคุณพ่อพี่ดินกับตัวพี่ดินต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ทำไมนิสัยถึงได้คล้ายกันมากนักนะ ฉันเลยแลกเปลี่ยนโดยการเล่าเรื่องของพี่ดินมาตลอดทางจะไปที่รถเลยล่ะแต่พอมาถึงรถกลับเจอคุณน้ำยืนรออยู่แล้วด้วยสีหน้าไม่ค่อยพอใจนัก ฉันไม่นึกเลยนะคะว่าคุณชีจะทำแบบนี้กับแม่ของฉันกับพี่ดินได้ คุณน้ำพูดกับฉันด้วยสายตาที่ผิดหวัง เดี๋ยวฉันทำอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออเดี๋ยวหรือกำลังคิดว่าฉันกับคุณพ่อของเธอกำลังจะ บ้า ความคิดอกุศลน่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าพี่ดินรู้คงจะเสียใจนะคะ หยุดซะก่อนมันจะเกินเลยดีกว่านะ สายตาที่เธอมองฉัน มันไม่ได้บอกว่าเธอแค่สงสัย แต่เธอเชื่อมันไปแล้วว่าฉันทำ
พอแล้วน้ำ แกพูดอะไรหัดเกรงใจเขาหน่อย แล้วนี่ แกถึงกับต้องตามพ่อเลยเหรอ
ไม่ตามจะได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไหมคะ
เฮ้ย เพ้อเจ้อ ขอโทษหนูชิเขาซะ
คนเป็นพ่อทำเสียงแข็ง แต่พ่อกับคุณชิทำผิดนะ ถ้าแม่รู้แม่จะเสียใจแค่ไหน ที่พ่อทำแบบนี้ คุณน้ำยังคงเสียงดังด้วยความโมโห <laughs> เอาอีกแล้วสินะ พูดอะไรไป ก็ไม่มีใครเชื่ออีกแล้วสินะ ความรู้สึกนี้กลับมาอีกแล้ว ทำไมเรื่องแบบนี้ มันถึงได้เกิดกับฉัน ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ต่อให้พูดอะไรไป เขาก็คงไม่เชื่อแล้ว แย่จัง ฉันควรจะพูดมันต่อไปดีหรือเปล่านะ แต่ถ้าเขาไม่คิดที่จะเชื่อที่ฉันพูดต่อ จะทำยังไง ทำไมกันล่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เสียงทุ้มต่ำ เดินมาจากทางด้านหลังของรถทำเอาฉันตกใจ พี่ก็สงสัยเหมือนฉันใช่ไหมล่ะ พี่ถึงตามมาดูอะ ประโยคของคุณน้ำทำเอาความเข้มแข็งที่ฉันมี มันพังทลายลง ไหนพี่บอกเชื่อใจฉันไง พี่เองก็ไม่เชื่อใจฉันเหมือนกันสินะ พี่ถึงต้องตามมาดู น้ำตาหยดน้อยๆมันค่อยๆไหลออกมา หัวใจที่ชาชินกำลังเต้นรัว พี่ก็ไม่เชื่ออีกคนเหรอคะ นั่นสินะ ฉันขอตัวค่ะ อ๋อ อันนี้ ฉันให้ ฉันส่งกล่องเค้กที่เอากลับมาจากที่เรียน ยัดใส่มือพี่ดินเอาไว้ ทำไมกันนะ ฉันไม่เหลือใจที่จะอยู่เลย สำหรับฉัน พี่ดินเป็นคนเดียวที่บอกจะเชื่อฉัน แม้แต่คนที่เชื่อฉันยังตามมาดู ฉันอาจจะไม่เหมาะที่จะอยู่กับใคร อยู่ที่ไหนก็สร้างความเดือดร้อนไปซะหมด ฉันควรจะอยู่คนเดียว ฉันอยู่ในโลกของฉัน มันก็ดีอยู่แล้ว มันก็มีความสุขดีอยู่แล้ว ออกมาทำไมกันนะ คิดถึงห้องของตัวเองจัง ฉันเดินไปตามทางที่มีรถสองแถว ที่จะไปที่รีสอร์ทจอดเรียงราย ฉันไม่ได้อยากเป็นตัวปัญหาของใครสักหน่อย ฉันพยายามอดทนแล้วนะ
น้องครับ พอดีว่าเจ้านายพี่อยากคุยด้วย รบกวนเชิญด้วยครับ
เสียงทักจากคนที่เดินตามหลังฉันมาทำเอาฉันต้องหันไปมอง แต่ที่น่าตกใจกว่า คือเขาจ่อปืนมาที่ฉัน ด้านปัตตภี
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เลิกคิดเรื่องนี้
พี่เมียพี่กำลังสวมเขาให้พี่อยู่นะพี่จะโกหกตัวเองไปถึงไหนอะพี่นี่
น้ำยังคงเถียงคอเป็นเอ็นน้องผมเถียงจนเคยตัวหัวดื้อและยังไม่รู้จักฟังอีก ตอนนี้เมียผมเดินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็ต้องเคลียร์กับน้องให้จบอีก เฮ้ยเขามาเรียนทำเค้ก น้ำทำท่าตกใจจนหน้าเหวอ แกรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ดิน พ่อถามผมได้สีหน้าประหลาดใจ ตั้งแต่ที่ทั้งสองคนกลับมาแล้วมีกลิ่นไหม้กลับมาบ้างกินขนมปังบ้างยิ่งยายลูกแมวยังกับไปคลุกแป้งกลับมาทุกวันเมียผมทำไมผมจะไม่รู้ ที่ผมไม่ถามเพราะผมรู้ว่าเธอสัญญากับพ่อไว้แล้วว่าจะไม่บอก แต่มันไม่ได้แปลว่าผมจะเดาไม่ได้จากครีมที่ติดเล็บมาตอนที่ผมแอบเข้าไปตัด อย่าบอกแม่นะ ผมรู้แล้วนะ เคลียร์แล้วนะน้ำฉันจะไปตามเมียอย่าลืมไปขอโทษด้วยล่ะ ผมยัดกล่องเค้กที่ยายลูกแมวส่งมาให้ใส่มือของน้ำเอาไว้ก็จะเดินตามเธอไปทันที ขาสั้นๆทำไมถึงได้เดินไวจังนะ ผมเดินมาถึงอู่รถสองแถวเพราะว่ามันอยู่ใกล้กับบริเวณนี้ที่สุดสงสัยจะนั่งรถกลับไปที่รีสอร์ทแล้ว
คุณปัตตภีมีอะไรหรือเปล่าครับทำไมหน้าตาตื่นเชียว
คนขับรถสองแถวที่จะขึ้นไปรีสอร์ทเดินเข้ามาถามผมที่เดินมาท้ายรถ เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆตาโตๆปากเล็กๆใส่ชุดยูนิฟอร์มของรีสอร์ท ขึ้นรถคันไหนไปไหม
อ้อ คนสวยคนนั้นเองอ่ะมีผู้ชายมาเรียกเดินลงจากรถไปเมื่อกี้เองครับ
คนขับรถตอบด้วยสีหน้าประหลาดใจ ใครมันตามไปไหนวะนะคุณเหรอถ้าเป็นไอ้นะคุณก็ดีไป แต่ถ้าไม่ใช่เหรอก็ เริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีแล้วเพราะว่าถ้าเป็นนะคุณคนขับรถคงจะบอกว่าเป็นนะคุณไปแล้ว
ผมเห็นเขาเดินไปทางนั้นนะครับ
คนขับรถชี้ไปที่ย่าร้านอาหาร ผมเลยต้องรีบรุดวิ่งตามไปที่ชายคนขับรถสองแถวชี้ทันที ร้านอาหารเยอะแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าอยู่ร้านไหน ผมมองไปรอบๆเห็นคุณนะคุณที่เดินมากับแพรวามันยิ่งทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่นะคุณแน่ที่มาเรียกยายลูกแมวลงจากรถ <sighs> อยู่ไหนนะยายลูกแมว เด็กๆพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้าเนี่ย
อ้าวคุณดินทำไมมาอยู่ที่นี่อะคะฉันเห็นพี่ชีเดินไปตั้งนานแล้วอะ
ไปทางไหน ผมเขย่าร่างบางเพื่อถามว่าพี่สาวเธอไปไหนด้วยความร้อนใจ
ผมพอจะเดาได้ว่าเป็นร้านไหนครับ
นคุณสบตาผมเหมือนจะรู้ได้ทันทีว่ามันต้องมีอะไรเลยวิ่งนำไปที่ภัตตาคารอาหารจีนที่อยู่ห่างจากตรงนั้นพอสมควร
เสี่ยอู๊ดมันเคยชวนผมมากินข้าวที่นี่ละครั้งหนึ่งผมเดาว่าคงเป็นที่นี่เมื่อกี้ทำไมผมถึงไม่เอะใจนะ มันน่าจะอยู่ในห้อง วี ไอ พี ห้องไหนสักห้องหนึ่งนะครับ
นคุณบอกพลางเดินเข้าไปในร้านแต่กลับมีพนักงานเดินเข้ามาหาเราเพื่อไม่ให้เราเข้าไป เพราะจะทานข้าวที่นี่ได้ต้องจองล่วงหน้าไม่งั้นก็ไม่มีโต๊ะ งี่เง่าจริงไม่มีสมองหรือไง ไปบอกว่าไม่ได้จองเขาก็ไม่ให้เข้าร้านสิโง่จริง ผมมีนัดกับเสี่ยอู๊ดแต่คุณเดินมาขวางแบบนี้ คุณคงจะไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใคร ผมหรี่ตามองพนักงานที่ขวางผมอยู่ในตอนนี้ให้มันหลบไปได้แล้ว
เออคุณปัตตภีครับไม่มีใครไม่รู้จักคุณหรอกครับห้องของเสี่ยอู๊ดอยู่ห้อง วี ไอ พี สิบเอ็ดครับ
พนักงานคนนั้นเดินนำไปตามทางจนถึงห้อง วี ไอ พี สิบเอ็ด ที่มีลูกน้องของเสี่ยอู๊ดยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องเต็มไปหมด พวกสวะเล่นมิซื่อ เอาเมียกูมาทำอะไรงี่เง่าชะมัด ไปได้แล้วพวกลูกแกะบอกไอทีด้วยว่าฉันอยู่ที่นี่ ผมไล่คนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ให้กลับไป เพราะจะให้ผมมาพ่วงลูกแกะสามตัว มันจะทำอะไรไม่สะดวกอีกอย่างผมรำคาญสายตาของแพรวาที่เหมือนจะเป็นห่วงพี่สาวเหลือเกิน คิดว่าผมจะปล่อยให้พี่สาวเธอเป็นอันตรายหรือไง พอพวกลูกแกะกลับไปแล้วผมถึงได้เดินเข้าไปหาพวกขี้ทาสที่ยืนเฝ้าหน้าประตู แต่เหมือนพวกนี้จะรอผมอยู่แล้วแค่ผมเดินมาถึงมันก็รีบเปิดประตูให้ทันที พวกมึงเอาเมียกูมาเป็นตัวล่องั้นเหรอสันดานลูกหมาชัดๆอ้าวคุณปัตตภีมาได้ยังไงครับนี่ มึงเอาเมียกูมาทำไม
อย่าเพิ่งโกรธสิครับ
ว่าแต่เมียงั้นเหรอหนูคนนี้เขาบอกว่าเป็นแค่พนักงานรีสอร์ท ขนาดบอกให้โทรไปบอกเรียกแฟนมารับสิกับสองแถวคนเดียวมันอันตรายก็ไม่ยอมไม่นึกเลยว่าแฟนของแม่หนูนี่จะคือคุณปัตตภีผู้ยิ่งใหญ่ เสี่ยอู๊ดพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม จับมาถูกตัวขนาดนี้แสดงว่ามันมั่นใจอยู่แล้วว่ายายลูกแมวนี่เป็นเมียผม แต่ผมหงุดหงิดนะ ทำไมถึงไม่ยอมโทรบอกผมฮะเอาเมียกูคืนมา บอกเลยกูไม่ใช่คนที่มีเหตุผลนักหรอกนะ คุยกันก่อนสิครับ แต่แค่คุณตกลงผมก็จะปล่อยแม่หนูนี่กลับไปแต่โดยดี
โปรดติดตามตอนต่อไป เอาแล้วไงเสี่ยอู๊ดเขาปล่อยให้ไปดีๆก็ไม่ยอมตอนนี้ได้รู้แล้วล่ะค่ะว่านรกมีจริงถ้าใครอยากจะรู้ว่าเสี่ยอู๊ดจะโดนอะไรหรือจริงๆแล้วเป็นพี่ดินที่โดนเขาตืบนะคุณผู้ฟังคิดว่าจะเป็นยังไงกันแน่คะเราต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะค่ะในตอนหน้าอ่าคุณผู้ฟังคะตอนนี้ช่อง Mari-P มีระบบสมาชิกแล้วนะสำหรับคนที่อยากฟังคลิปใหม่คลิปที่ซ่อนเอาไว้คลิปล่วงหน้าก่อนใครสามารถสมัครได้เพียงเดือนละหกสิบห้าบาทเท่านั้นคุณผู้ฟังอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะสุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยล่ะ